ความลับสุดท้าย
ความลับที่หกความลับสุดท้ายนะคะ เป็นความลับของทีมคาราคาซัง
แสบตา
จริงหรือไม่ที่คุณเก๋ภรรยาคุณธงชัย
อ่าถูกต้องแล้วจะเป็นภรรยาใครล่ะ
ประสงค์สันติเนี่ย เวลาโกรธเนี่ยนะคะ
โกรธ
เธอจะไม่แสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช
เขาทำไง
แต่เธอจะใช้โลชั่นทาตัว เวลาโกรธ
หมายความว่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
เหรอ
เวลาโกรธจริงหรือไม่ที่คุณเก๋จะใช้โลชั่นทาตัว
แหมผมโอ้โหปวดหัวมากเลยข้อนี้ยากมาก
คราวนี้ยากมาก
เจไม่ขอดูผิวข้างในเหรอคะ
โอ๊ย
ทำไมพี่ถาม
ข้างนอกก็ออก
พี่ตาเลยทำหน้าขยะแขยงดู
ตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วครับ
แม้นี่
ฮะ
แล้วก็บอกว่ามีอะไรกับเขาแล้วเขาจะไม่เห็นผิวข้างในตัวฉันเหรอ
นี่
เขาก็ต้องเห็นแล้วสินะ
นี่ จริงหรือไม่คุณเก๋นะฮะคุณมณีรัตน์นี่เวลาโกรธนี่ต้องเอาโลชั่นทาตัวจริงหรือไม่จริง
ผมว่า
จริงหรือไม่จริง
ผมว่าไม่จริง
จริงหรือไม่จริง
ไม่จริง
ตกลงตอบว่าไม่จริงไม่จริงคุณเก๋คุณเวลาโกรธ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 คุณจะต้องเอาโลชั่นทาตัวจริงหรือไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง
ใครใครใครคิดว่าใครคิดว่าใคร
ผมคิดว่าพี่ก้อยนะ
ใครฮะ ยกมือขึ้นผู้ที่เอาโลชั่นทาตัว สองมือเลยเดี๋ยวเชิญหน่อย
อุ้ยจากผิวพรรณแล้ว
เออ
เชิญหน่อยคุณเล็กมันยังไงมันยังไง
ทำไมล่ะเล
มันเป็น็การปลดปล่อยบางอย่างคือตอนเล็กเกิดมาเนี่ยเล็กดำมากและดำคลับพ่อกับแม่เขาก็ชอบ
ก
น้ำมันก๊าซ
แบบอยากให้ลูกสวยอยากให้เป็นนางสาวไทยเขาเอาโลชั่นเนี่ยทาตั้งแต่หัวไปจนเท้าเลยก็ใช้ผ้าเช็ดตัวถูอย่างนั้นเอ้ยเอ้ย
หอ อ๋อ
เอ้ย นี่
อ๋อ
สูตรนี้เอ็มขอมั่งได้เปล่า
มาแล้วสำเร็จไหมฮะ โลโลโลชั่นนี่ต้องมียี่ห้อยี่ห้ออะไรไหมฮะ
ไม่ไม่มันทั่วไปแต่ว่าพอโตแล้วเนี่ยเวลาโมโหเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคว้านีเวีย
ทั่วไปป่ะ อ๋อ
อ๋อคว้านีเวีย ขนาดนี้พอไหม
ไม่พออันนั้นไม่หายโมโหนี่แค่หายเซ็ง
เอาแค่นี้พอไหม
ไม่พอ
ไม่พออีก
ไม่พอ
ไอ้ยิ้มไม่พอไหม
อันนี้ใหญ่
เกือบได้เกือบได้ค่ะเกือบได้
เอาอย่างนี้เลยดีไหม
ได้ได้อันนี้พอ
เหรอทำไมอะทำไมเวลาเวลาโมโหเราต้องต้อง
ใช่ เพราะว่าเวลาโมโหเนี่ยนะเจ๊
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ได้
นะคะ
ไม่ต้องขนาดนั้นเอาแค่มือเอาแค่มือ
นะคะ
เอาแค่มือ
มันก็จะมานี่เลยอะโมโหอาจจะโมโหงานในกองถ่ายเลยบีบมาต้องมันต้องเต็มเต็มหน่อยเพราะเราเป็นคนตัวใหญ่
ใช่
ลำตัวกว้างใหญ่อะเป็นเรื่องจริงอะไม่มุกเลยอะแถวบ้านยังเรียกว่าโบก
นี่คือเรื่องจริงนะไม่ใช่มุกนะ แล้วเดี๋ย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 วขอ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 ดูที่คุณเทขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะมันจะหายโมโหจริงเพราะว่ามันเหมือนเป็นการ ปลดปล่อยบางอย่างออกไปเลยเราก็เอา
สะใจ เออ
ไม่ใช่ปลดปล่อยเขาเรียกโปะโปะ
มาให้เหมือนคล้ายๆเล่นปลาไหลอ่ะ
เหรอ
ไอ้ไอ้ เอ๊ะ
แล้วตอนนี้คุณโมโหใครรู้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วไม่ใช่ปลดปล่อยแล้วมันจะทำให้เราดูขาวขึ้นหรือเปล่า
ไม่ไม่
ช่วงนี้ยังไม่ซึม
แต่อารมณ์มันจะแบบรู้สึกแบบเย็นลื่นแล้วแบบอารมณ์ที่เคยฝืดร้อนเบื่ออะไรเงี้ย
ยาสีฟันก็เย็น
ขึ้นมาก
ณปัจจุบันก็ยังทำอยู่หรือเปล่า
ยังทำอยู่แต่ควรจะมีผ้าเช็ดตัวประกอบแล้วมันจะมันมากกว่าจับแล้วรูดรูด
อ๋อสมมติไม่มีผ้าเช็ดตัว
ต้องรูดด้วย
ทิชชู่ได้ไหมฮะทิชชู่ได้ไหมฮะทิชชู่ได้ไหม
เนื้อมันจะไม่ค่อยสะใจ
อ๋อแล้วรูดออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาวเลยนี่ขาวเลย
ตกลงผมตอบถูกหรือผิด
ชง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 นะฮะ นี่คุณทิ้งอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวเขาเข้ามาดมหรอก
อ๋อ อันนี้ผ้าผ้าขนหนูนะเช็ด
ไม่ทำอะไรอยู่ก่อน
เช็ดมือ ไม่ได้ถอดเสื้อผ้า
หมดแล้วก็เช็ดหมดแล้ว
หมดแล้วเอาแล้วเอามาทำไมเอามาทำไมเอามาทำไม
ไม่ไม่
ไม่ใช่เอาทำไม
เออเอ๊ะเนี่ย
ไม่เช็ดใช่ไหมตกลงไม่เช็ดใช่ไหมเนี่ย
อย่าทิ้งนะเดี๋ยวเขาดมนะ
อันนี้ก็เป็นส่วนตัวไปได้
โอ้ให้ไปเลยให้ไปเลย
ไอ้กองกลางขอขอหน่อย
คนเลย
ต้องไปปลดปล่อย
เอาได้ตอนนี้ทีมคาใจสี่เท่ากัน